วันนี้ ค้นลัง รื้อของ เจอภาพ เก่า สมัย เป็นสัสดี อำเภอน้ำพอง ภาพมันเก่ามากแล้ว ก็ลองพิจารณาดู ว่าเป็นใครนะ แสดงว่าตอนนั้นพ่อเป็นหนุ่มมาก ยังหนุ่มอยู่เลย กองหนังสือโต๊ะสัสดีอำเภอ หนองกุ้งหรือหนองกุ่งนี่แหละ ตอนหลังเปลี่ยนเป็นอำเภอน้ำพอง ที่ทำงานของพ่อ อยู่ที่อำเภอน้ำพองนั่นเองภาพนี้ หายาก ก็ลองดู